พร้อมนะครับ ครับก็เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นการแถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเปิดด้วยการที่ ให้สื่อมวลชนทุกท่านได้ตั้งคำถามได้เลยครับเชิญครับ
ขอย้ำเรื่องของการปฏิเสธเรื่องกระแสข่าวเกี่ยวกับการดิวแลกเก้าอี้แปดที่นั่งค่ะโดยให้นอมินีเข้าไปทำหน้าที่แทน
ผมยืนยันอีกสักหนึ่งครั้งนะตรงนี้นะครับว่าไม่ได้มีดีลลับใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น นะครับที่ผ่านมาผ่านการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆสสทุกๆคน นะครับยืนยันว่าวัตถุประสงค์ของพรรคประชาชนในขณะนี้เนี่ยเราต้องการที่จะใช้ทั้ง140กว่าเสียงของพรรคประชาชนในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะผ่าทางตันทางการเมืองให้กับประเทศโดยที่เราไม่ร่วมรัฐบาล นะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าไม่ร่วมรัฐบาลความหมายในที่นี้ก็คือการที่ถ้าพรรคการเมืองอื่นๆไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะก็จะมาขอเสียงจากพรรคประชาชนในการโหวตสนับสนุนเลือกนายกให้โดยที่จะเกิดสภาพรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักการที่ผมได้สื่อสารไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆที่บอกว่ามีดีลลับนะครับว่าพรรคประชาชนได้ไปแลกตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆหรือเปล่าเนี่ยปฏิเสธนะครับอีกหนึ่งครั้งว่าไม่มีทั้งสิ้นนะครับเราไม่รับการเจรจาอะไรที่เป็นใต้โต๊ะหรือว่าการเจรจาหลังบ้านใดๆทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะมีข่าวออกมาเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับการพูดด้วยวาจาปากเปล่า นะครับอย่างไรก็ตามโดยที่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนอย่างเช่นไม่ได้ส่งนะครับผู้บริหารของพรรคเข้ามาพูดคุยนะครับเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงแล้วก็รับข้อเสนอ นะครับของพรรคประชาชนเนี่ยพร้อมกับผมนะครับแล้วก็ผู้บริหารพรรคที่พรรคประชาชนเองเนี่ยถ้าไม่ได้ส่งตัวแทนเข้ามาเราไม่ได้รับว่าเป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้น นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับเราเห็นแล้วว่าถึงแม้จะมีการเจรจากันบนโต๊ะแต่ก็ยังมีพรรคการเมืองบางพรรคที่ล้มดีลนะครับที่ฉีก MOU ฉีกข้อตกลงที่ได้ทำไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ นะเพราะนั้นในครั้งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค นะไม่รับข้อเสนอใดๆนะครับที่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ส่งตัวแทนอย่างเป็นทางการเข้ามาพูดคุยกับผมครับ
แสดงว่าณตอนนี้เขายังไม่มีสัญญาที่ว่าจะรับจาก ภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทยในการที่จะสนับสนุนเสียงใช่ไหมครับ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องใช้กระบวนการตัดสินใจอย่างรอบคอบนะผมยืนยันอีกสักหนึ่งครั้งว่าตอนนี้พรรคประชาชนยังไม่ได้ตัดสินใจไปในทางหนึ่งทางใดว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับ กระบวนการนี้เนี่ยการตัดสินใจจะต้องใช้กระบวนการการตัดสินใจจากผู้บริหารพรรคแล้วก็ที่ประชุมสส ซึ่งจะมีการจัดประชุมที่ประชุมสสขึ้นในวันจันทร์ช่วงบ่ายที่จะถึงนี้ นะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยข้อเสนอ TOR ที่เราได้เปิดออกไปก็เป็นข้อเสนอที่ทุกๆพรรคที่ไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้แล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เสียงของพรรคประชาชนในการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจำเป็นที่จะต้องยอมรับตามข้อเสนอ TOR ของเราและจะต้องมีการแสดงเจตจำนงและเข้ามาพูดคุยกับผู้บริหารพรรครวมถึงตัวผมอย่างเป็นทางการในที่ทำการพรรคด้วยครับ
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยได้มาเจรจาหรือยังเพราะเห็น แกนนำพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ามีการตกลงกันหลังบ้านแล้วแบบนี้ค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการให้ข่าวหรือการบอกว่าไปแอบเจรจาอะไรกับใครลับหลังโดยที่ไม่ได้เจรจากับผมแล้วก็ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบันโดยตรงในที่ทำการของพรรคผมไม่รับว่าเป็นการรับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้นครับ
แม้ว่าคุณอนุทินจะเข้าไปหาพรรคเมื่อวานนี้แล้วก็ตามถือว่ายังไม่ได้เจรจากับคุณณัฐพลเลยใช่ไหม
ทางพรรคภูมิใจไทยนะครับต้องบอกว่าทางคุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคก็ได้เดินทางเข้ามาพูดคุยกับผมพร้อมกับผู้บริหารอย่างเป็นทางการที่พรรคแล้วเพราะฉะนั้นทางภูมิใจไทยเองได้แสดงเจตจำนงอย่างเป็นทางการแล้วว่ารับข้อเสนอตาม TOR ของพรรคประชาชนส่วนพรรคการเมืองอื่นๆนะครับที่มีการให้ข่าวออกไปว่ามีการโทรเจรจากับใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวผมหรือผู้บริหารพรรคในชุดปัจจุบัน นะครับผมไม่ได้ถือว่าเป็นการแสดงเจตจำนงหรือการรับข้อตกลง TOR ใดๆทั้งสิ้นครับ
แสดงว่าการพูดคุยของพรรคเพื่อไทยที่แกนนำออกมาพูดกันหรือว่ามีการคุยกันหลังบ้านแสดงถึงความไม่จริงใจในการที่จะเจรจากันแบบทางการไหมครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดขณะนี้ก็คือการที่ต้อง ฟังข่าวอย่างเป็นทางการ นะครับในช่วงสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีการปล่อยข่าวโคมลอยต่างๆนานาเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบ กระแสในการรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาล นะเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนไป นะไม่ว่าใครจะมีการพูดคุยอะไรกันหลังบ้าน นะครับซึ่งในหลายๆกรณีเป็นเรื่องปกติที่สสหรือเพื่อนสมาชิกต่างพรรคจะมีการพูดคุยกันหลังบ้านแต่ตัวผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนจะไม่ถือว่าเป็นการที่พรรคนั้นๆนะครับประกาศรับข้อเสนอของพรรคประชาชนตราบใดที่คุณไม่ได้เข้ามาเจรจากับพวกเราอย่างเป็นทางการในที่ทำการพรรคประชาชนครับ
กี่โมงนะที่พรรคประชาชนจะตัดสินใจว่าจะไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อจะให้รัฐบาลมีความคืบหน้า
อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าเรามีกำหนดการที่จะมีการจัดที่ประกาศจัดการประชุมสสในที่ทำการของพรรคหรือในสถานที่อื่นๆที่เราเห็นว่าเหมาะสมในช่วงวันจันทร์ช่วงบ่ายนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากการประชุมแล้วนะครับก็อาจจะได้ผลการตัดสินใจจากที่ประชุมสสไปในทางหนึ่งทางใดนะเพราะฉะนั้นจากวินาทีนี้จนถึงช่วงวันจันทร์บ่าย นะถ้ายังไม่ได้มีพรรคการเมืองอื่นๆที่แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนะว่าจะรับข้อเสนอของพรรคประชาชนและส่งตัวแทนผู้บริหารพรรคอย่างเป็นทางการมาเจรจาหรือพูดคุยกับพรรคประชาชนอย่างเป็นทางการในที่ทำการพรรคเนี่ยก็ถือว่าเขาไม่ได้ตอบรับ TOR ของพวกเรา
ที่จริงครับเหมือนว่าตอนนี้ตัวของพรรคประชาชนก็ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมตัวของคุณภูมิธรรมเองก็พยายามจะพูดว่าตัวของพรรคประชาชนเนี่ย อุดมการณ์คล้ายๆกับของพรรคเพื่อไทยรวมถึงถามความจริงใจว่าถ้าเกิดร่วมกับพรรคภูมิใจไทยจะสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเงื่อนไขทั้ง3ข้อของพรรคประชาชนได้อันนี้มองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ผมคงยังไม่ได้ประเมินไปว่าใครที่จริงใจหรือไม่จริงใจมากกว่ากันผมอยากให้ทุกคนประเมินจากเสียงในสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันแล้วก็ข้อตกลงที่การอยู่ใน TOR นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปในตอนต้นว่าสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการทำตอนนี้คือการผ่าทางตันทางการเมืองโดยเป้าประสงค์ในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่พรรคประชาชนเนี่ยใช้เสียงนะครับหรือกลไกในสภาในการกำกับรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีหน้าที่ในการยุบสภาในกรอบเวลาที่ได้มีการระบุไว้ใน TOR เนี่ยนะครับได้อย่างตรงไปตรงมา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนขณะนี้เนี่ยผมยังไม่อยากไปประเมินว่าตกลงใครมีความจริงใจหรือไม่จริงใจมากน้อยไปกว่ากันการแสดงออกถึงความจริงใจอย่างแรกก็คือการที่คุณส่งตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการมาเจรจากับพรรคประชาชนนะในที่ทำการของพรรคอย่างเป็นทางการ
จากภาพที่ปรากฏขึ้นดูเหมือนพรรคภูมิใจไทยจะมีภาษีมากกว่าค่ะแล้วก็ภายใต้ข้อสังเกตว่าจากข้อเสนอเงื่อนไขของพรรคประชาชน3ข้อเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญค่ะมีความเชื่อมโยงระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับสภาสูงที่จะต้องร่วมโหวตรัฐธรรมนูญด้วย
ครับต้องบอกว่าทุกพรรคก็คงมีโอกาสเท่าๆกันนะครับในการที่ณตอนนี้นะก่อนที่จะเข้าในที่ประชุมสสเพราะว่าเราเองไม่ได้มีธงล่วงหน้าเรายังไม่ได้ทำการตัดสินใจว่าตกลงจะเลือกทางหนึ่งทางใดล่วงหน้า นะแต่ว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากันตราบใดที่คุณได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าพร้อมรับข้อเสนอของพรรคประชาชนและพร้อมที่จะยุบสภา4 เดือนหลังจากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาพร้อมกับการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับและก็ยอมที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
กังวลฐานเสียงไหมครับเพราะว่าเหมือนฝั่งหนึ่งSC ก็ไม่เอาฝั่งหนึ่ง SC ก็ไม่อยากให้ร่วม
ครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับจะต้องมีการสื่อสารทั้งภายในพรรคเองนะครับรวมถึงภายนอก voter ผู้สนับสนุนพรรคด้วยผมยืนยันว่าทุกๆการตัดสินใจนะครับของพรรคประชาชนเนี่ยเราตัดสินใจอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้งไม่ได้อยู่ที่ในเรื่องของการพิจารณาว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับซึ่งผมสื่อสารไปหลายครั้งแล้วตอนนี้เรามองว่าสถานการณ์ในประเทศที่รุมเร้าอยู่หลายๆด้านเนี่ยการที่มีรัฐบาลที่มีความชอบธรรมที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
และสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่เอาพรรคประชาชนแล้วเขาไปรวมตัวกันระหว่างแดงกับน้ำเงินแล้วเอาคุณประยุทธ์ขึ้นเนี่ยทางประชาชนจะมองยังไงในจุดนั้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอาจจะต้องขอให้ประชาชนทุกคนหรือนักวิเคราะห์ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ฉากทัศน์ถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ นะในกรณีผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการที่พรรคประชาชนอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้ทั้ง140กว่าเสียงในการโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งจะทำให้สถานการณ์ไหลไปสู่จุดนั้นหรือไม่ได้นายกรัฐมนตรีที่อาจจะมาจากคณะปฏิวัติรัฐประหารหรือเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าพวกเราเองเนี่ยได้ประเมินฉากทัศน์ทุกอย่างอย่างรอบด้านแล้วนะแต่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจะนำข้อเสนอทุกอย่างที่จะได้รับในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เข้าสู่ที่ประชุมสสในวันจันทร์บ่ายที่จะถึงนี้ครับ
ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าเป็นคุณประยุทธ์หรือว่าคนที่ถูกเราต้องยอมรับ
ผมสามารถพูดได้ทันทีว่าตอนนี้ถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาพรรคประชาชนไม่สามารถโหวตให้ได้แน่นอนครับ
ขอถามพูดว่าการพูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ท่าทีของพรรคภูมิใจไทยที่ตอบรับข้อเสนอของพรรคประชาชนทุกข้อแล้วก็ เราสามารถที่จะเชื่อใจพรรคภูมิใจไทยขนาดไหนและทำไมถึงยื่นเงื่อนไข 4 เดือนในการยุบสภาคะ
ครับ บรรยากาศที่พูดคุยกันก็เป็นบรรยากาศที่ให้เกียรติกันในฐานะนักการเมืองนะถามว่าทางผมและผู้บริหารพรรครวมถึงพรรคประชาชนเองจะสามารถเชื่อใจ นะพรรคภูมิใจไทยได้มากน้อยขนาดไหนผมเชื่อว่าอยู่ที่ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับรวมถึงการใช้จำนวนเสียงสส ของพรรคประชาชนที่เรายืนยันว่าเราจะทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านโดยไม่เข้าร่วมรัฐบาลแปลว่าในกรอบระยะเวลา4 เดือนก่อนที่จะมีการยุบสภาถ้าหากมีการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดที่เราคิดว่าเราเห็นว่าไม่สมควร นะหรือว่ามีการที่พยายามไป ทำให้กระบวนการยุติธรรมนะถูกแทรกแซงเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใช้จำนวนเสียงในสภาของเราทั้งหมดที่มีในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที นะครับ
คุณอนุทินเนี่ยนะครับคุณอนุทินถูกกล่าวหาว่าเมื่อเลือกตั้งสวคุณอนุทินและคุณชัยชนก มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ที่เขากระโดงนี่คือความเลวร้ายในระดับน้อยในระดับที่พรรคประชาชนยอมรับได้ใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าใน
ขออนุญาตมอบของที่ดินนะเป็นโฉนดที่ดินเขากระโดงในฐานะภาคประชาชนผมทำได้คือแค่นี้ที่โฉนดแต่หวังว่าภาคประชาชนจะนำคืนนำมาซึ่งโฉนดที่ดินเขากระโดงจริงๆตอนนี้ไปไกลแล้วครับDSIกำลังจะรับเป็นคดีพิเศษนั่นหมายถึงถ้าพรรคประชาชนโหวตอนุทินเป็นนายกพังทลาย
ครับ
นะครับอยู่ในมือของท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณชัยคะ4 เดือนนี้จะไม่เป็นเวลาบีบไปในการยุบสภา
กรอบระยะเวลา4 เดือนผมคิดว่าเป็นกรอบระยะเวลาที่เราเองก็ต้องมีการพูดคุยนะครับกันมาอย่างรอบด้านภายในพรรคด้วยเช่นเดียวกันอย่าลืมว่าโจทย์อีกหนึ่งข้อที่เราได้มีการระบุไว้ใน TOR ก็คือในเรื่องของการจัดทำประชามติเพื่อเดินหน้าในเรื่องของกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมันก็มีในเรื่องของกระบวนการที่รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่10 กันยายนที่จะถึงนี้ว่าตกลงแล้วต้องทำประชามติ2หรือ3ครั้งนะเพราะนั้นเนี่ยในกรอบระยะเวลา4 เดือนหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยผมคิดว่าเป็นกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มเห็นความชัดเจนว่าตกลงการจัดทำประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งเนี้ยจะเป็นคำถามประชามติแบบไหนนะครับ
คุณเท้งครับตัว
มีเงื่อนไข
ทันนี้ก่อนกันโทษครับเยี่ยม
เรื่อง
คุณเท้งครับแต่ว่าตัวของคุณสรวุฒิเทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่า4 เดือนเขาไม่พอเขาอยากจะเจรจากับพรรคประชาชนให้ขยาย6 เดือนถ้าข้อเสนอนี้มาเนี่ยเรายังพอรับได้ไหม
ข้อเสนอของพรรคประชาชนที่ระบุไว้ใน TOR เป็นข้อเสนอขั้นต่ำ ไม่มีการลดไปมากกว่านี้นะ คุณสามารถให้ข้อเสนอที่ดีกว่านี้ได้ นะแต่ว่าการขยายกรอบเกินกว่า4 เดือนเนี่ยถือว่าเป็นการเสนอ เงื่อนไขที่ลดหย่อนลงมานะครับผมเองก็คิดว่าพวกเราไม่สามารถพิจารณาในเรื่องนี้ได้
การทำประชามติครับมองว่า4 เดือนที่ทำทันไหมครับ
อยู่ในกรอบระยะเวลาที่ทำทันและเหมาะสมในขณะนี้ครับ เมื่อกี้พี่แอมมีป่ะครับเชิญ
ตอนนี้มีเงื่อนไขเรื่องของการยุบสภาก่อนที่จะโหวตนายกขึ้นมาเนี่ยอาจจะมี การผลกระทบไหมแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเลือกเพียงที่จะยุบสภาก่อนเรายอมรับได้
คือถ้าพรรคเพื่อไทยใช้จังหวะนี้ในการยุบสภาเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนมองเห็นว่าเป็นการอาศัยความช่วงชิงในเรื่องจังหวะ ในเรื่องของการชิงความได้เปรียบทางการเมืองจริงๆถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะใช้อำนาจยุบสภาในการหาทางออกให้กับประเทศจริงเนี่ยยุบไปนานแล้วก่อนหน้านี้นะครับตามข้อเสนอเรียกร้องของพวกเราแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ที่มีความพยายามในการให้ข่าวว่าตกลงนายกรักษาการเนี่ยยังมีอำนาจในการยุบสภาอยู่เพียงเพราะว่าตัวเองต้องการที่จะกุมอำนาจเพื่อเอาไปสร้างอำนาจต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆที่พรรคเพื่อไทยอยากจะกุมสภาพกุมเสียงไว้ให้อยู่ได้นะผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถวิเคราะห์ได้เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากเกินไปกว่าที่ถ้าวันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจในการยุบสภาซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่พรรคประชาชนได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่าทางออกของประเทศคือการจัดเลือกตั้งใหม่โดยเร็วนะครับคุณก็ยุบสภาได้เลยทันที นะครับ
แสดงว่าถ้าทางเพื่อไทยจะมีการยุบสภาทางประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้ขัดขวางเนื่องจากมันเป็นอำนาจของในส่วนของเพื่อไทยที่สามารถทำได้ณเวลานี้
ก็เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีหรือว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีที่จะทำ
แต่ตอนนี้มันก็มีประเด็นเรื่องถ้าไปยื่นยุบสภาแล้วอาจจะมีการคนไปยื่นร้องให้ตีความอาจจะเป็นการซื้อเวลาก็อาจจะซื้อเวลาในการที่จะ
นะครับ
รักษาการต่อ
ครับก็ในเรื่องของการตีความทางกฎหมายต่างๆผมเองก็คงจะไปตีความแทน นะครับในหน่วยงานหรือองค์กรที่มีอำนาจชี้ขาดในการวินิจฉัยไม่ได้ นะแต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะให้ความคิดเห็นได้ก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์หรือความจริงใจนะในการที่จะใช้อำนาจในการยุบสภาของพรรคเพื่อไทยถ้าคุณมีความจริงใจก่อนหน้านี้ที่จะทำให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่เพื่อหาทางออกให้กับประเทศจริงเนี่ยก็คงไม่ต้องรอจนถึงวันนี้ครับ
ตอนนี้อาจจะเป็นข่าวลือแล้วเพราะพรรคเพื่อไทยปฏิเสธกรณีคุณทักษิณคุณธนาธรที่นัดมาคุยกันถูกไหมแต่ว่าในส่วนของคุณธนาธรซึ่งกับความสัมพันธ์กับพรรคอาจจะเชื่อมโยงกับคนในรัฐบาลที่นำคุณทักษิณอย่างคุณร่วมมือจริงนะคะที่อาจจะมีโอกาสในการที่จะพูดคุยอะไรกันได้มากกว่ามันจะมีผลต่อการตัดสินใจของพรรคไหม
ครับ ครับเรื่องนี้ผมเองอาจจะยังไม่ได้ทราบในรายละเอียดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าเราจะรับพิจารณาเฉพาะในกรณีที่มีตัวแทนของพรรคนะครับอย่างเป็นทางการนะครับที่จะรับข้อเสนอของพรรคประชาชนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับตัวผมรวมถึงผู้บริหารพรรคในชุดปัจจุบันอย่างเป็นทางการที่พรรคประชาชนครับ
แต่ในเมื่อแดงกับน้ำเงินเนี่ยก็คือสารตั้งต้นมันมาจากเป้าเดียวกันเนี่ยแล้วโอกาสที่ประชาชนจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็เท่ากับเหมือนเลือกหนึ่งอยู่เดิมตรงนี้มันจะมีการตัดสินใจที่เป็นอื่นไหม
ลองขยายความคำถามเมื่อสักครู่อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเพราะตัวเลือกที่เป็นอื่นเป็นยังไงบ้าง
หมายความว่าในส่วนของแดงและน้ำเงินเนี่ยเป้าหลอมก็มาจากจุดกำเนิดเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกลับไปที่เดิมอีกอะตรงนี้มันจะทำให้ประชาชนเสียในส่วนเรื่องของ
ครับ
จุดประสงค์ต่างๆที่ผ่านมา
ครับ คืออย่างที่ผมได้บอกนะครับผมอยากย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าตอนนี้เป้าประสงค์ของพรรคประชาชนคือการหาทางออกให้กับประเทศ ซึ่งทางออกให้กับประเทศในที่นี้ก็คือการจัดเลือกตั้งใหม่ นะครับให้ประชาชนเนี่ยคืนอำนาจให้กับประชาชนมาเลือกรัฐบาลชุดใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราถึงแม้เราเองจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเลือกใครทางใดทางหนึ่ง นะแต่การตัดสินใจของเราโดยใช้เสียงของเราโหวตหรือไม่โหวตใครก็ตามในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องสอดคล้องนะครับกับสิ่งที่เราเห็นก็คือเดินหน้าสู่การเลือกตั้งในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมครับ
ที่พูดถึงว่าอุดมการณ์ของพรรคประชาชนที่ไม่ซื้อเสียง ไม่สนับสนุนการทุจริตแล้วก็เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ แต่ที่ได้รับ เหมือนกับได้รับข่าวสารว่าจะมีการจับมือกับบางคนบางพรรคซึ่งมีประวัติในการทุจริตคอร์รัปชันที่มีประวัติในการฮั้วสวที่มีประวัติในการ ทุจริตเรื่องเขากระโดงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทางพรรคเนี่ยจะถามความเห็นของประชาชนไหมหรือแฟนคลับหรือความรู้สึกของคนที่ชื่นชมพรรคประชาชนเช่นพี่ก็ชื่นชมในฐานะพลเมืองไทยนะคะที่ไม่สบายใจเป็นอย่างมากถ้าหากว่าทางพรรคประชาชนสนับสนุนคนที่ทุจริตคนที่มีประวัติที่ไม่ดีที่น้องๆก็ได้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นพี่ก็เป็นห่วงว่าประเทศจะอยู่อย่างไรถ้า มีกระบวนการหรือคนที่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะด้วยความเป็นห่วงค่ะ
ครับขอบคุณมากครับประการแรกผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเราไม่ได้ร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จับมือกับใคร นะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านในการตรวจสอบถ้าพบประเด็นการทุจริตหรือการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยการยื่นญัตติ ไม่ไว้วางใจ151ในการล้มรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นประการแรก อย่างที่2ในเรื่องกระบวนการรับฟังความเห็นภายในพรรคนะครับตอนนี้เนี่ยนอกจากในที่ประชุมสสที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์บ่ายนี้นะผมในฐานะหัวหน้าพรรคได้มีการสั่งการให้มีการเปิดระบบรับฟังความคิดเห็น นะภายในโครงสร้างการทำงานภายในพรรคไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายทั้ง 77 จังหวัดทั่วทั้งประเทศรวมถึงตัวแทนของพรรคในฝั่งการเมืองผู้บริหารพรรคและก็สตาฟของพรรคทุกภาคส่วน นะครับซึ่งเพิ่งจะสั่งการไปเมื่อประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนี้เอง นะครับก็เดี๋ยวพอรอรับฟังผลการคิดความคิดเห็นกลับมาซึ่งเราก็จะได้นำเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาประกอบการตัดสินใจของผู้บริหาร นะประการสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อนะครับว่า ทุกท่านนะครับที่โหวตให้กับพรรคก้าวไกลจนมาเป็นพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยเชื่อในการเมืองเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง